สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้จะนั้นฟัง ความจริงของชีวิตนักเทรดที่หลายคนไม่เคยบอกคุณนะครับ หาสมดุลให้เจอก่อนที่จะสายเกินไป แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่เขานั้น เลือกเป็น Hobby Trader ครับ นี่เป็นบทความที่ผมได้มาจาก เป็นทวีตของคุณมาตินนะฮะ มาตินออสโตรนะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ เขาเป็น Hobby Trader นะฮะ แล้วก็แข่ง ยู เอส ไอ ซี นะ ยู เอส Investing Championship เนี่ย ปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ คนนี้เขามีมุมมองที่ผมมองว่านะ มองการเทรดในแง่จริงที่ มันมันจริงเกินไปนะครับ <laughs> พูดตรงนะ มันจริงเกินไปจนกระทั่ง ผมเองก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะทำให้ ใครหลายคนเนี่ย ต้องถอยออกจากเกมนี้หรือเปล่านะ แต่ผมก็มองว่ามันน่าสนใจดีแล้วก็ เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ ตรงไปตรงมานะ จะได้ไม่ขายฝันเกินไปนะ คุณมาตินได้ผมเอามาสองบทความนะเลยนะ เขามีสองโพสต์นะ โพสต์แรกเขาพูดถึง เบื้องหลัง ของการแข่ง ยู เอส ไอ ซี ครับ United States Investing Championship ครับ ความจริงที่หลายคนไม่เคยมองครับ โอเคแหละนะฮะ สำหรับนักเทรดนั้นอ่ะ การได้แชมป์ ยู เอส ไอ ซี คือฝันสูงสุดครับ แต่ คุณเคยสงสัยไหมว่า หลังจากนั้นล่ะ เมื่อเจ้าชายเจ้าหญิงได้แต่งงานกันแล้วเนี่ย หลังจากนั้นอ่ะ เจ้าชายเจ้าหญิง รักกันต่อไหม หรือว่าทะเลาะกัน หรือว่าหย่าร้างกัน คุณเคยสงสัยไหม ผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะ ผมว่า คุณมาร์ตินมีมุมมองที่เออเนี่ย มันเปิดความจริงที่ หลายคนน่ะ นึกไม่อยากนึกถึงแล้วกัน หรือว่าคิดว่ามันจบแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ หลังจาก ที่นักเทรดนะฮะ ได้แชมป์ ยู เอส ไอ ซี นั้นน่ะ มีเพียงบางคนนะครับ ที่ต่อยอดเป็นบริการ Subscription ครับ คือว่า ขายบริการให้ข้อมูลครับ เพื่อจะทำเงินจากชื่อเสียงนั้น ก็มีมากมายที่ทำนี้นะ ผมว่าแชมป์ทุกคนทำหมดแล้ว ไม่ว่าเป็นพี่มาร์ค เมเนวนี่ โอลิเวอร์ เคลนะฮะ เลฟ ต่างๆนานาครับ เขาก็จะขายคอนเทนต์ ขายข้อมูล ขายความรู้ หรือว่าแชร์หุ้นที่ผ่านระบบเขาครับ นี่เป็นเรื่องแรกเขาทำนะครับ แต่ ยิ่งน้อยนักครับ ที่จะลงแข่งต่อหลายปีครับ เออ นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะว่า คนที่ลงแข่งหลายปีนั้น ก็จะมีไม่มากอย่างที่พี่มาร์คเมเนลนี่ก็ลงแข่งสองครั้งใช่ไหม พี่เดวิดไรอันก็ลงแข่ง คือคนผมว่าคนลงแข่งต่อติดต่อกันหลายปีมีแหละแต่ว่า คนเป็นแชมป์ติดต่อกันหลายปีเนี่ยมีน้อยยิ่งน้อยครับก็เป็นเรื่องจริงธรรมดานะ ดังนั้นเนี่ย น้อยคนนัก ที่จะลงแข่งต่อหลายต่อหลายปีแล้วก็เป็นแชมป์ครับ แล้วก็แทบจะนับนิ้วได้ที่มีคนเคยคว้าแชมป์ สองสาม ครั้งนี่เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นความจริงที่เถียงไม่ได้นะฮะ ที่น่าคิดคือว่าเนี่ยอันนี้มันจริงมากกว่าที่มัน <laughs> จริงมากกว่าคือ คนนอกวงการเทรดนั้น แทบไม่มีใครรู้จักชื่อเขาเลยครับ ยิ่งถ้าไม่เคยอัปเดตนะฮะบน Twitter หรือ X นะฮะก็จะหายไปจาก ความสนใจของคนในเวลาไม่นานครับก็เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่า คุณถ้าคุณต้องการที่จะมีคนติดตามมากขึ้นก็ต้องให้ข้อมูลนะให้ความรู้แชร์ไปครับแต่คุณไม่แชร์ความรู้แล้วคุณแชร์แค่ไลฟ์สไตล์เนี่ยผมว่าคนก็ไม่ตามหรอกดังนั้นเนี่ย ความรู้คือรางวัลครับที่คนมองหานะคุณต้อง โปรยครับ ต้องโปรยขนมปังฮะให้ปลามากินตลอดเวลาครับ นี่เป็นความจริงเช่นกันฮะ แล้วทำไมครับ ถึงมีแค่ แชมป์ครั้งเดียวครับพูดง่ายๆคือว่า ทำไมบางคนเนี่ย ได้แชมป์ครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ทำอีก หรือว่าทำอีกไม่ได้ครับ เหตุผล สี่เรื่องด้วยกันครับหนึ่งคือเพราะ burnout จากการเทรดที่มันหนักหนาสาหัสจริงฮะการแข่งขัน ยู เอส ไอ ซี เนี่ยหนักมากนะครับมันกดดันมากนะฮะถ้าคุณไม่แกร่งจริงถ้าคุณไม่ ไม่บ้าพลังเนี่ยคุณทำไม่ได้นะฮะ แต่ใครก็ตามที่ลงแข่งซ้ำๆทุกปีผมว่า ไม่ปกตินะ <laughs> ไม่ปกตินะ หรือข้อสองครับกลยุทธ์ที่เขาใช้นั้น ไม่ทันตลาดต่อไปครับคือปีที่ผ่านมาโอเค อาจจะ work แต่ปีต่อไปนั้นไม่ work ก็ได้ นี่เป็นเรื่องที่ผมก็นึกถึงพี่มาร์กนะเออบางทีเนี่ย แกก็เลือกมันนะว่าเออเนี่ยกลยุทธ์แกเนี่ย มันจะ work ดี ตอนนี้ตลาดแบบนี้แหละแกก็เข้าไปแข่งเพราะโอกาสชนะก็มีนี่ก็เป็น เป็นเป็นกึ๋นของของของคนที่มีความฉลาดฮะมีประสบการณ์สูงเนาะ ข้อสามครับ ชีวิต ของเขาอะไลฟ์ไลฟ์สไตล์กันเนี่ยสำคัญมากกว่าการแข่งขันนะครับหรือบางคนก็แค่ฉัน ขอแค่ พิสูจน์ตัวเองครั้งเดียวก็พอครับถ้าพิสูจน์ได้นะมีชื่อเสียงเนี่ย ฉันสามารถจะต่อยอดเป็น subscription ได้ ฉันสามารถเปิดคอร์สขายราคาแพงได้นี่เป็นเรื่องจริงที่ เข้าใจได้นะ แล้วธนาคารล่ะโดยเฉพาะพวก โบรกเกอร์หรือว่าพวกที่ prop trade อ่ะ จะรับแชมป์ ยู เอส ไอ ซี ไปร่วมงานไหมคำตอบคือไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าสถาบันนั้นน่ะ ต้องการมากกว่าชัยชนะแค่ครั้งเดียวนะ คือคุณต้องมี track record หลายปีครับ มีการบริหารความเสี่ยง มี compliance scalability มาในแปลนะครับ กลยุทธ์ที่แรงๆเนี่ยที่ใช้ชนะการแข่งขันนะบางครั้งอ่ะ ถึงขั้น ใช้จริงในกองทุนไม่ได้ซ้ำครับ โอ้นี่เป็นความจริงที่กระแทกใจมากนะ และที่สำคัญครับ นี่คือความย้อนแย้ง เป็นความจริงที่ dark มากๆครับ ผู้ที่ชนะระยะยาวจริงในการเทรดนั้น กลับเป็นคนที่ขายฝันฮะ ขายความฝันครับ ขายคอร์ส subscription หรือแพลตฟอร์มครับ เหมือนคนขายพลั่วตอนยุคตื่นทองครับ กำไร steady ในขณะที่นักเทรดยังต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อโอกาสครั้งเดียวครับ พูดง่ายๆคือว่า ถ้าคุณอยากจะ อยู่รอดและเป็นผู้ชนะระยะยาวนะครับ อย่าพึ่งพา จากการเทรดเพียงเดียวครับ คุณต้องต่อยอดการเทรดได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายคอร์ส ขาย Subscription หรือแพลตฟอร์มครับ ต้องทำอย่างนั้นฮะ เพราะว่าการเทรดนั้นมัน มันกลืนกินเราได้ครับ คุณจำเป็นต้องมีการ balance ให้ดีนะฮะ และนี่แหละฮะ ทำให้ ยู เอส ไอ ซี นั้นเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ แต่ถูกมองข้ามครับ คนในวงการโอ้ยนี่มันเท่ว่ะสุดยอดว่ะ แต่คนนอกวงการคือ nobody ครับ ไม่มีใครรู้จักครับ การชนะครั้งเดียวนั้นน่ะ ฝีมือสุดยอดครับ แต่ มันจะไม่ทำเงินให้คุณระยะยาวหรอก ถ้าอยากชนะระยะยาวนั้น ต้องต่อยอดให้เป็นครับ ด้วยความสม่ำเสมอ สร้างตัวตนแล้วจักรวาลก็จะหมุนรอบตัวคุณฮะ ต่อมาครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เป็นความจริงสุด dark มากครับ dark จริงนะ ผมบอกตรงว่าผมผมอ่านแล้วก็ผมแปลแล้วรู้สึกว่า โอ้โห จะมีคนยังคงเทรดต่อไปเปล่าวะ <laughs> แต่ว่าเออขอพูดแล้วกันนะ จะได้เป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งที่มันมันมันแฟร์ๆสำหรับ เอฟ ซี นะฮะ ความจริงของนักเทรดที่หลายคนไม่เคยบอกคุณครับ นี่ก็เป็นทวีตของคุณมาร์ตินเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันถ้าสนใจนะฮะ ทุกวันนี้ฮะ เราเห็นภาพสวยหรูของคำว่าอิสระทางการเงิน เป็นเทรดเดอร์อิสระครับ ไม่มีงานที่ต้องทำประจำมาเข้า เข้าเก้าออกห้านะครับ คือบ้านเราก็เข้าแปดโมงออกออกออกหกโมงสี่โมงเย็นวันนี้นะฮะ ใช้ชีวิตตาม passion ดูเหมือนความฝันฮะนักเทรดเนี่ยอาชีพนักเทรดนั้น เป็นความฝันที่ใครอยากมีครับ แต่ ความจริงฮะ ไม่เหมือนที่คุณคิดหรอก การเทรดไม่ใช่แค่การนั่งเฝ้าจอไขว่ห้าง กระดิกตีน ให้ให้เงินทำงานนะครับ ไม่ใช่นะครับ ความจริงที่คุณมาร์ตินนำเสนอนั้นมันจริงมาก <laughs> มันจริงจนผมรู้สึกว่าโคตร dark เลยหนึ่งคือนะครับ นักเทรดที่อยู่รอดส่วนใหญ่ ยังต้องหารายได้เสริมจากคอร์ส แพลตฟอร์ม หรือการทำคอนเทนต์ครับ ถึงแม้ เขาจะบอกว่าเขาทำเพื่อแบ่งปัน แต่จริงๆคือ อีกหนึ่งธุรกิจครับ ใช่ครับ ผมสารภาพเลยผมทำอย่างนั้นฮะ สองครับ การเทรดอาจกินเวลา มากกว่างานประจำนะครับ ที่คุณบอกว่าทำงานไม่ต้องทำงานเข้าแปดออก สิบหกเนี่ย ไม่ใช่นะครับ การเทรดนะฮะ อาจกินเวลามากกว่างานประจำครับ วันหยุดเนี่ยนะ คนที่ทำงานประจำนะอาจมีเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อน แต่ว่า นักเทรดที่มีความมุ่งมั่นจริงจังหมกมุ่นนะฮะ เขาจะ อยู่กับการสแกนกราฟครับ คือใช้เวลามากงานประจำครับ หมกมุ่น ที่สำคัญคือ รายได้ไม่แน่นอนเท่างานประจำนะครับ ไม่มีเงินเดือนการันตีนะครับ นี่คือด้าน dark ด้านหนึ่งครับ ที่จริงสุดๆนะฮะ ข้อสามครับ หลายคน พอร์ตพังยับเยินฮะ หลายคนหมดตัวครับ ต้องเริ่มใหม่ครับ บางคนเนี่ย draw down ครับ เป็นเดือนๆเลย ขณะที่ ค่าใช้จ่ายยังวิ่งตามมาไม่ติด ตามมาติดๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องลูกครอบครัวและค่ารักษา ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อการเทรดรายได้ไม่แน่นอน การที่คุณจะต้องมีคอร์ส มีคอนเทนต์ มีแพลตฟอร์มจึงจำเป็นไง เพราะว่าการเทรดพึ่งพารายได้ประจำไม่ได้ครับนะฮะ ดังนั้นการเทรดไม่ใช่แค่กราฟครับ แต่เป็นการทดสอบจิตใจการเงินและความสัมพันธ์ครับ ฝนเริ่มตกเลยผมพูดรีบพูดไวนะ สำหรับเขานั้น ผมเลือกการเทรดเป็นงานอดิเรกครับ ไม่ให้มันมากลืนกินเสรีภาพทางความคิดทั้งหมด อาจไม่ได้ผลลัพธ์ world class แต่ผมนอนหลับสบายใช้เวลาครอบครัวแล้วก็ยัง enjoy ชีวิตครับ สุดท้ายเนี่ย ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้งชีวิตต้องไปต่อเสมอครับ หาสมดุลให้เจอก่อนจะสายเกินไปครับ เพราะ เรามีเพียงหนึ่งร่างกาย หนึ่งจิตใจแล้วก็ หนึ่งชีวิตให้ใช้ครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ผมว่านะ มัน dark มันจริง มันตรงที่อาจจะกระตุ้นให้คุณนะกลับมา วิเคราะห์ตัวเองใหม่ว่า เรามาถูกทางแล้วหรือไม่ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ